ทางมาสเตอร์เรานะครับปัจจุบันเนี่ยนะครับหลังจากที่มีการ IPO นะครับหรือว่าเข้าตลาดเนี่ยในช่วงต้นปีที่ผ่านมานี่เองนะครับซึ่งเพิ่งผ่านมาสักประมาณ6เดือนกว่าๆ6เดือนเศษ7เดือนนะครับจากจุดนี้เองนะครับมาสเตอร์เราเองได้มีการขยายนะครับในการที่ก็เข้าไปร่วมทุนนะครับกับทางวินคลินิกนะครับซึ่งอีกไม่นานก็จะเปิดเป็นโรงพยาบาลนะครับถัดมาก็เรื่องของทางลัตินัน Medical Center นะครับหรือว่าทางลัตินันเองเนี่ยนะครับได้มีการ เตรียมนะครับที่จะในการที่จะเปิดโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับซึ่งเข้าใจว่าในเรื่องของโครงสร้างจะเสร็จตั้งในเดือนของตุลานี้นะครับตุลาพฤศจิกายนนี้รวมถึงอีก2ดีลนะครับที่เราเพิ่งประกาศไปเช่นเดียวกันนะครับจากจุดนี้นะครับขออนุญาตสรุปว่าตัวทางมาสเตอร์เราเองเนี่ยเรามองหาโอกาสอะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งก็เรื่องของ cross selling นะครับที่เรากำลังจะประกาศดีลต่อไปอีกนะครับอันถัดมาคือในเรื่องของ cross border นะครับเรื่องของฝั่งเรื่องของ location นะครับในเรื่องของถัดมาคือเรื่องของ cross synergy นะครับคือสิ่งที่เป็นสิ่งที่เราเรียกว่ากันว่าครัวกลางนะครับคือสิ่งที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับทั้งในเรื่องของตัว master เองในเรื่องของ organic นะครับตัวภายในรวมถึงบริษัทคู่ค้าหรือ partner ที่เราไปร่วมจอยที่ทำให้เขามี tool นะครับมีโครงการที่ช่วยส่งเสริมทำให้เขาโตได้มากขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปที่หน้าถัดไปนะครับในเรื่องนี้เนี่ยผมขออนุญาตเปรียบเทียบนะครับเรื่องของ สิ่งที่เราเติบโตนะครับในเรื่องของ cross synergy นะครับ เพื่อให้เห็นภาพนะครับได้ชัดเจนมากขึ้นผมขออนุญาตลองเปรียบเทียบนะครับว่าทาง Master เองถ้าเปรียบเทียบกับร้านอาหารนะครับก็คือรู้ว่าบริษัท ใหญ่ๆนะก็จะมีเรื่องของ Head Office ใช่ไหมครับ แล้วก็คือตัวทาง Master เองนะครับถัดมาเนี่ยถ้าเปรียบเทียบร้านอาหารนะครับสมมติมี outlet ที่1 outlet ที่2เนี่ยก็อาจจะไม่มีความจำเป็นจะต้องมีครัวกลางนะครับเช่นอะไรบ้างถ้าเปรียบเทียบของ Master เราก็คือดีลแรกของทางวินคลินิกนะครับก็ยังช่วยส่งเสริมกันได้นะครับทาง outlet ที่2คือก็ทาง ลัตินัน Medical Center ที่ทำเรื่องของตัดกระเพาะเป็นโรงพยาบาลตัดเรื่องกระเพาะนะครับ แต่เมื่อเราตัดขยายมากกว่านี้นะครับตัวครัวกลางเนี่ยถ้าเป็นร้านอาหารเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับที่เรียกว่าเป็นเรื่องของ center นะครับที่เป็นบริษัทที่ไปช่วย support นะครับบริษัทต่างๆนะครับ ตรงนี้เช่นเรื่องของ Audit นะครับ Management ต่างๆนะครับซึ่งทุกบริษัทก็มีเรื่องของระวางระบบเหล่านี้ซึ่งจริงๆแล้วเรามีทาง Master เองเรามีระบบตรงนี้อยู่ภายในอยู่แล้วนะครับในเรื่องของเมนู Management นะครับถ้าลองเปรียบเทียบกับ Master เราเนี่ย ในเชิงของ Healthcare นะครับมันก็คือทำ Product ต่างๆนะครับ รวมถึง เรื่องของการ control ต่างๆนะครับที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานของเรานะครับเรื่องระบบจัดซื้อต่างๆนะครับโลจิสติกต่างๆนะครับเรื่องของ Inventory นะครับเรื่องของต่างๆเนี่ยในการระบบทุกอย่างเนี่ยให้เป็นระบบเดียวกันนะครับเป็นระบบที่ผ่านการทดสอบแล้วว่า efficiency และเป็นระบบที่มีมาตรฐานนะครับถัดมาคือในเรื่องของ real time business report นะครับตรงนี้เองถ้าเป็นของ Master เองเนื่องจากเราบริหารงานผ่านทาง Data อยู่แล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูภาพกันนะครับว่าถ้าเปรียบเทียบเมื่อกี้ภาพนี้คือภาพของร้านอาหารนะครับถ้าเปรียบเทียบกับธุรกิจ Master ในเรื่องของ Healthcare เป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอเคในภาพนี้นะครับผมเชื่อทุกคนน่าจะเห็นภาพชัดขึ้นแต่ผมขอโทษอีกครั้งนะครับ ของเราเนี่ยในการทำ M&A เนี่ยเรามีเรื่องของ Cross Selling นะครับซึ่ง Cross Selling เนี่ยก็คือยกตัวอย่างดูคือทาง Latinan Medical Center นะครับซึ่งทำเรื่องของตัดกระเพาะนะครับเป็นสิ่งที่เรายังไม่มีหรือนะครับมี การที่เราอยากเน้นเพื่อดันให้ด้านนี้เติบโตไปอีกอันหนึ่งนะครับส่วน Cross Border นะครับก็จะสังเกตเห็นถ้าจำได้ก็คือเป็นดีลแรกของเราคือทาง Win Clinic นะครับ แล้วเราก็ไปช่วยส่งเสริมรวมถึงนะครับในอนาคตก็จะเปิดเป็นโรงพยาบาลนะครับ ส่วน Cross Synergy เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นในเรื่องของครัวกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนนะครับเรื่องของ People Academy นะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังมองหาอยู่นะครับ เพื่อ shortcut ในเรื่องของเวลาและการขยายนะครับรวมถึงเอาระบบต่างๆที่เราทำได้ดีอยู่แล้วเนี่ยเป็น best practice เนี่ยไปอยู่ในบริษัทเหล่านี้เลยนะครับรวมถึงเพื่อจะใช้ให้กลายเป็น profit center นะครับใช้ทั้งของ Master เองของบริษัทลูกค้ารวมถึงธุรกิจอื่นนะครับที่ไม่ได้มี conflict กับเรานะครับถัดมาคือ performance consulting นะครับซึ่งตรงนี้เป็นจุดที่เราทาง Master เราถนัดอยู่แล้วในเรื่องของ systematic management นะครับแล้วก็เรื่องของการที่บริหารจัดการ performance นะครับส่วนที่เราเรียบร้อยไปแล้วนะครับจากที่เราได้เห็นในข่าวในการประกาศเรื่องของ Kin Corporation นะครับที่ตรงนี้เราใช้เป็น ส่วนของ Marketing Media PR นะครับในการทำให้ทั้งของ Master เองนะครับแล้วก็เป็น Digital Marketing นะครับที่ใช้กับเรื่องของบริษัทคู่ค้าต่างๆก็คือนะครับเช่น ทำให้กับทางของทางวินนะครับทาง Latinan Medical Center นะครับทางดร.เชนนะครับรวมถึง เรื่องดีลหนึ่งที่สำคัญที่ลืมไปไม่ได้เลยนะครับก็คือดีลของทางดร.เชนนะครับหรือทางดร.เชนเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางดร.เชนนะครับคือ ที่เราจะกำลังเปิดโรงพยาบาลเนี่ยนะครับซึ่งจะเสร็จในปีนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นโรงพยาบาลที่เน้นเรื่องของโครงหน้านะครับตั้งแต่คอขึ้นไปนะครับเหมือนของเกาหลี นะครับเป็นเรื่องของเน้นโครงหน้าจมูกนะครับแล้วก็ยุบโครงหน้าโครงในการแล้วก็ทันตกรรมด้วยนะครับเพื่อให้รูปหน้าออกมาแล้วดูสวยงามขึ้นนะครับจุดนี้เองนะครับทางบริษัท Master Style ของเราในเรื่องของ Head Office นะครับเราก็จะบริหารนะครับตัว Cross Synergy เนี่ยผ่านทาง3บริษัทนี้นะครับเราใช้ทั้ง3บริษัทนี้นะครับเข้าไปช่วย partner ต่างๆนะครับที่เข้าไปช่วย partner ต่างๆนะครับ เพื่อให้สามารถที่จะบริหารงานให้ efficiency มากขึ้นนะครับส่วน ตอนปัจจุบันนี้นะครับถ้าเรามาลงรายละเอียดถึงเรื่องของครัวกลางอันแรกของเรานะครับก็คือในเรื่องของ Kin Corporation นะครับที่เราใช้ในการที่จะใช้มาช่วยส่งเสริมนะครับบริษัท นะครับที่เป็น partner ของเรานะครับซึ่งถ้าเราจะแบ่งออกเป็นทาง Digital Marketing นะครับเราก็จะแบ่งเป็น Paid Media นะครับ Own Media แล้วก็ Earn Media นะครับในทั้ง3ส่วนนี้เนี่ยนะครับเราจะใช้ทำเรื่องเหล่านี้ผ่านทาง Kin Corporation นะครับ ซึ่งเอา Know How และ การบริหารจัดการนะครับจากของเราเนี่ยเข้าไปนะครับเสริมความแข็งแกร่งของทั้ง Kin นะครับรวมถึงจริงๆแล้วบริษัทนี้สามารถทำในเรื่องของ Out of Home Media ได้ด้วยนะครับที่เราจะลุกไปใช้ในภูมิภาคต่างๆนะครับซึ่งถ้าเราทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าตัว Beauty Core Business ของเราเนี่ยนะครับมันจะประกอบด้วย3 Core หลักคือ Product ต้องแข็งครับนะครับ Sales Marketing ต้องบริหารจัดการได้ดีและรวมถึง Medical หรือ Physician นะครับหรือทางแพทย์นั่นเองนะครับเมื่อครบ3องค์ประกอบ1 2 3แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้บริษัทใน